สวัสดีครับผมมาพบกับบังลายเช่นเคยนะครับผม ครับผมมาอยู่กับค่าย พี จี เหมือนเดิมครับมาเจอบังครับผม มาฮะวันนี้บังจะมาเล่นให้ดูนะครับผมมาเล่นให้แตกบังเล่นส่วนมากบังจะแตกทุกวันเลยนะฮะ เป็นอะไรไม่รู้ครับทุน สองพัน พอครับไม่ต้องเยอะครับผม แค่นี้ก็กลัวแล้ว สองพัน แตกวันละ สองพัน สามพัน หลายวันก็เป็นหมื่นแล้วครับผม เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าเชื่อใครไม่ได้ก็เชื่อบังได้เหมือนกันนะฮะ บังได้มาเยอะก็เจ็บมาเยอะด้วยครับผม มาฮะเหมือนเดิมครับทุน สองพัน ครับ กับเกมซื้อ free spin ได้ครับจัดมาฮะ อืมเกมอะไรเราไปแล้วมั้งอะไรเนี่ย โอป้ามาเกมอะไรไม่รู้อะลองดูเหมือนกัน ส่วนมากนะเขาบอกว่าเกมที่ไม่เคยเล่นส่วนมากจะแตก ไม่รู้แตกจริงเปล่ามาโอเปร่า โอเปร่านะครับมาฮะเจ้าหญิงโอเปร่า มีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมั่วอย่างเดียวฮะ จัดมาฮะ บังจะเล่นให้ดู เล่นให้บวกเล่นยังไงอุ้ยน่าเล่นว่ะเกมน่าจะ บังไม่เคยเล่นมาจัดไป สิบทีก่อนเลย ล้างหน้าไก่ล้างหน้าไก่ มาฮะ scatter หล่นมาให้เห็นแล้วอันเดียว ก็ยังดีดีกว่าไม่หล่นมา มาฮะ อะไรอะ หน้า อุ้ยไปยิ้ม หน้าเหมือนโจ๊กเกอร์เลยไปยิ้ม สี่สิบบาทไม่ไม่ค่อยคุ้มทุนอุ้ย คุ้มนี่ครับในดอกนี้คุ้มฮะมาฮะโอ้โหน้องคิงเชื่อมอีก อะไรอ่ะ หน้าเขียวมาหน่อยดิอยากเห็นว่ะ หน้าผู้หญิงเฮ้ยอะไรอ่ะ ธงอะไรอ่ะเฮ้ยหยัง โอ้โห นึกว่าจะเข้านะเยอะๆมาฮะ จัดต่อไม่รอครับ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับเมื่อกี้สิบฮะนี่ยี่สิบครับไปครับสิบทีอัตโนมัติครับ มาฮะ auto รู้จักเปล่าบัง auto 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 ที่ไรแตกตลอดนะฮะ มาครับผมหน้าเขียวมาแล้ววิ่งได้เยอะสี่สิบ เกมนี้มันคล้ายๆ Question Win เลย คล้ายๆนะฮะมาฮะเหมือนหรือเปล่าไม่รู้อุ้ย scatter อุ้ยหน้าแดง ตัวมันเยอะอยู่เหมือนกันนะเข้ายากเหมือนกันนะบังว่านะเกมเนี้ย หรือคิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ อุ้ย หน้าวาย มา เจเออแมมอือหือหน้าวายอะไรเข้าเออหน้าเขียวเออ มาอุ้ย scatter นึกว่าเข้าอีกสวยเลยนะฮะผมเมื่อกี้ ถ้า scatter เข้าเมื่อกี้แบบหล่อๆเลยอะ มาฮะ อ่า เรื่อยๆครับ จัดต่อครับ bet สี่สิบครับกดออกกดทีนึง แล้วค่อยกด auto มาฮะอุ้ย มาไหมอือหือ อยากได้ scatter สักทีมันเป็นไงวะ อือหือ กดดีกว่า auto ดีกว่า มาฮะอือหือเกือบมานะฮะแต่ก็ไม่มานะฮะโอ้โห มาครับ ต่อฮะ เฮ้ยถามจริงถามจริง ถามจริง bet สี่สิบนะเฮ้ย นี่ bet สี่สิบนะเฮ้ยถามจริง เฮ้ยโอ้โห จบฮะอย่างนี้บังจี๊ดเลยเจออย่างนี้บังจี๊ดเลย บังจี๊ดเลยฮะเจออย่างเงี้ย มาครับอืม bet สี่สิบมันก็ยังไม่ได้คุ้มเท่าที่ bet ไปอยู่ดีฮะ อุ้ยหน้าวายแหม่มเชื่อมมาเจมาโอ้โหก็ยังได้น้อยอยู่ดีนะ นี่อันนี้ bet สี่สิบนะเฮ้ย มาไหมเออหน้าเขียวเออโอ้โห ก็ยังได้น้อยอยู่ดีไม่มีเชื่อมไหมอุ้ยรองเท้านะ ผมว่านะเกมนี้น่าจะคูณนะถึงจะได้เยอะ ลองซื้อ free spin ดีกว่า เท่าไหร่อ่ะพันห้าจัดไป ใจร้อนน่ะอยากรู้ว่าเป็นไงเกมเป็นไงอ่ะอยากรู้ว่าต้องจัดนะ จัดไปอย่าให้เสียนะครับผมอะไรอ่ะ คูณแปดคูณสิบมา เฮ้ยเหลือหกที มองหา future มา future มาให้หน่อย ขอหนักหนักหน่วงหน่วงอุ้ยมาแล้วธงแดงคืออะไรอะ อะไรอะโอ้โหเพิ่ม แย่เลยคูณสอง โอ้โห มาคูณมาเรื่อยๆคูณสี่ มาอุ้ย คูณยังน้อยอยู่นะ อุ้ย คูณสักยี่สิบไป อือหือ แต่มันได้น้อยเกินนะ เหลือแค่ห้าเองอ่ะ มา สู้ดิรออะไรอ่ะเอ้า แล้วไม่ได้คูณแล้วด้วยเหรอโอ้โห อะไรครับเนี่ย ไอเราก็นึกว่าจะคูณตลอดนะฮะโอ้โห จบเลย future มา ได้ไหม อ้าว เออ คืออะไรอ่ะ อีหยังครับเนี่ย อ๋อ ฟิวเจอร์นี่เป็นหน้าวายโอ้โห คูณแค่สอง จบเลย พันห้าบังไปกับหายไปกับตานะครับผม แย่มากเลยแย่มากเลย จะแตกให้ไหมเนี่ยวันนี้อุ้ยรองเท้าโอ้โห ยังคูณแค่สอง โอ้โหอุ้ยคูณสี่เหรอ อะไรอ่ะพันเจ็ดโอ้ นึกว่าจะมาอีกโอ้โห นึกจะคูณให้อีกนะฮะ หมดจบครับผม เท่าทุนนะปรากฏว่าเท่าทุนนะ มาฮะเป็ดต่อไม่รอครับผม จัดไปฮะ อยู่ที่ดวงครับผมของพวกนี้ เดี๋ยวก็ต้องเข้าให้มาเบ็ดสี่สิบขอเข้าจังๆหน่อยเลย อืมอืมอืม อืมอืม หน้าผู้หญิงหน่อย หล่นลงมาโอ้โห เอาไงฮะอือเจ ยังไงฮะ อือหือ โอ้ย scatter มาหน่อย โอ้โหมาจริงด้วยมาแค่สามอันนะฮะ มาเหลือสี่ทีครับ โอ้โหนึกว่าจะคิงจะเข้านะฮะ มาฮะ จัดมาโอ้โหนึกว่าแม่มมา scatter มาให้หน่อย มาไหม มาจริงด้วยสองอัน ไงได้อะลองอีกครั้งครับผมซื้อต่อฮะอย่าไปรออย่าไปกลัวครับผม มาฮะ อืมก็สิบครั้งครับจัดมาครับผม ต้องวัดครับ ของพวกนี้มันต้องวัดฮะ รองเท้าครับมาแปดสิบ หน้าเขียวไม่มีนะฮะ ธงมาฟิวเจอร์หน้าวายไหมเนี้ยใช่วายไหมจำไม่ผิด ใช่ โอ้โหมาแค่สองตัวหลังจะเข้าให้ไหมเนี่ยอุ้ยเข้าอ่ะ มันก็เข้าไม่หนักอยู่ดีนะฮะผม แบบอยากจังจังไงอะเข้าจังจังอุ้ยวายมาอีกแล้วครับผม มาฮะฟุบ เออแรงบนด้วย อะไรอ่ะโอ้โห คูณมาอีก เกมนี้ต้องให้ไหลไปเรื่อยๆนะฮะบังว่า ต้องไหลไปเรื่อยๆโอ้โหหน้าวายมาอีก มาขอหนักๆหน่อยดิวายอ่ะ ต้องจังๆอ่ะอือหือคิงอีกแล้ว คิงอีกแล้ว เฮ้ยหน้าวายมาไม่มีเชื่อมไม่มีเหรอโอ้โห ยังดีฮะยังเข้ามาได้ครับผม ไม่คุ้มเลยฮะได้มาเก้าร้อยครับซื้อไปพันห้านะครับผม อือหือ ธงแดงหน่อย อะไรครับเนี่ย โอ้โห ไม่มาเลยครับผม มายากมากเลยนะฮะเกมนี้ครับผม มาฮะก็เป็นสี่สิบครับรออะไรอ่ะกดต่อครับผม แย่มากเลยแย่มากเลย โอ้โห ตายตายตายอย่างนี้ตาย จะแตกให้ไหมเนี่ย ขอจังๆหน่อยมา เข้าเหยียบเข้ามาอือหือ มา สี่สิบนะเฮ้ยเข้าไปสี่สิบนะเฮ้ย หมั่นไส้เบ็ดร้อยเลยครับผม สองร้อยเลยครับขยับขึ้นไปครับ ไม่ไงอุ้ยแตกสามร้อยฮะ อุ้ย มา scatter เอมาเออ โอ้ยเป็นไงเบ็ดสองร้อยโอ้โห นี่นี่สองร้อยโอ้โห มาได้พันหนึ่งก็เลิกแล้วโอ้โหหน้าวายไม่ไม่มาวะ โอ้โหพันเก้านะฮะเป็นไงฮะ โอ้โห ยังเดือดครับผม มา อือหือขออีกที เป็นไงติดใจฮะโอ้โหที่สองร้อยยังมานะครับผม ที่สามพันแล้วอุ้ยเลิกดิครับ เลิกดิฮะโอ้โห เป็นไง โอ้โหเบสสองร้อยช่วยชีวิตครับ บอกแล้วได้น้อยได้มากนะฮะและเราถอนคือยอดเซียนครับผม ใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะบังบวกแล้ว บังเลิกแล้วดีกว่าครับผม ได้แล้วถอนไง โถต้องเชื่อคำบังไว้ได้แล้วถอนคือยอดเซียนนะจำคำบังลายไว้ให้แน่นๆนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้บังด้วยนะครับผมรอติดตามบังลายไว้นะฮะจะมาเล่นเกมไหนให้ดูนะฮะเล่นทุกเกมเลยครับใน พี จี นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม